เมื่อกี้โดนอะไรเข้าไปพี่รู้ตัวไหมครับพี่
ไม่รู้อะดิก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันหัวเราะอะไรกันนะฮ่าฮ่าฮึมฮึมไอเราก็ดูว่าเออผีก็แล้วสนุกติ๊กเขาไงติ๊กก็เป็นผีไงแล้วก็เออเอ้ยไปเล่นเหมือนก็เอ้ยทำไมแล้วก็คือไม่ได้สังเกตถุงมือเขาหรอกเห็นตรงนี้ขาวๆไง
ครับ มือเขาดำนะเขา
มือดำแต่ว่าเป็นหนังไง
โอ้โห
ผมก็ดูว่าเป็นหนังอะหนังอะแบบว่าหนังมือดำแต่อันนี้ขาวไง
หนังสีดำโอ้โหพี่คิดนะเนี่ย
ใช่ ใช่ก็เลยแบบปล่อยไปแต่เห็นไปถามน้องๆอะไรเป็นไงปล่อยไปเลยหรือว่าจะบอกเขาดิปล่อยไปเลยแล้วก็เอ้ยปล่อยอะไรวะ <laughs> จนกระทั่งนั่งไปนั่งมาแล้วท็อปดารณีนุชเข้ามาสะกิดพี่ดูมอนิเตอร์ดู
ฮะ
แล้วก็ดูมอนิเตอร์อะไรวะ ก็เอามือเร็วๆโอ้โห
เห็นหน้าตัวเองเห็นหน้าตัวเอง
เล่นกันถึงขนาดนี้มาทำกับผมได้ยังไงเนี่ย มัน
ฝากมีอะไรจะฝากไว้ถึง พี่ติ๊ก
ผมก็นับถือเขามานานติ๊กเนี่ยนับถือเขาจริงๆเขาเป็นคนที่แบบว่าแบบก็สุภาพอ่ะ ไม่ค่อยทำอะไรใครไม่ค่อยแกล้งใครนะโดยมากจะโดนเขาแกล้งแต่
อ่า
พี่ติ๊กมาทำผมทำไม <laughs> ผมไม่ทำอะไรพ่อพี่เหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวไม่เป็นไรทำผมครั้งนี้ ครั้งหน้า เจอแน่ ติ๊กกลิ่นสีเจอไทยเทเวศไปแล้วจะหนาว
โอ้โหไทยเทเวศไทยเทเวศ
<laughs> เดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนแล้วกันนะเพราะมันดำมากรู้สึกว่ามันแสบๆหน้าด้วย
ครับ ครับ
ทำกับเราได้แม่เรา
ครับ
เสียแรงที่นับถือมาก
ครับขอบคุณครับ